สวัสดีครับ ร้าน M Biker Shop นะครับ รถเข้าใหม่นะครับ เป็น Triumph นะครับ อ่าหกเจ็ดห้านะครับ สภาพโดยรวมรถสวยเลย ดูโดยรวมรถก่อนนะครับ รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับ คันนี้ก็จะได้ท่อ เอส ซี แท้มานะครับ ปลาย ปลายโคไทเทเนียมนะครับ สภาพโดยรวมพร้อมใช้งานนะครับ รถไม่มีปัญหาอะไรระบบไฟใช้ได้หมดนะครับ ถังน้ำมันสภาพโดยรวมสวยเลย ชุดเรือนไมล์ปกติ ยางเต็มดอกนะครับ พร้อมใช้งานยาวๆ ตัวนี้ใส่ยางเพอร์รารี่นะครับ รถโซ่ทูมานะครับ สภาพเครื่องนะครับยังแห้งอยู่เลย นี่ครับ ยางเต็มดอกนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับ ทอร์กจัดๆมันๆเลย ก็เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ก็รถคันนี้นะครับ ไมล์จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสิบสี่ กิโลนะครับ ระบบลูกลอยปั๊มติ๊กใช้งานปกตินะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถนะครับ เดินเบานิ่งนะครับ เสียงเครื่องยนต์เงียบนะครับ ระบบไฟใช้งานปกติหมด ระบบความร้อนปกตินะครับ แผง แผงรังผึ้งไม่ตันนะครับ โซ่สเตอร์ใช้ได้อีกยาวครับ รถสีเดิมสีเดิมทั้งคันนะครับ หล่อมากครับ หากท่านใดสนใจนะครับ ใต้คลิปมีเบอร์ติดต่อนะครับ หรือว่าติดต่อทางเพจร้านได้เลยนะครับ ทางร้านมีบริการจัดไฟแนนซ์และเงินสดนะครับ หากลูกค้าสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ โอเคครับ ก็ฝากทางร้าน M Biker Shop ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ